บรรยากาศดีมากเลย นี่แอดก็อยู่ที่มอนซูนวาเล่นะคะ ไร่องุ่นที่หัวหินสวยมาก วิวแบบว่า
มีธนูด้วย
นะคะลูกยิงธนู feel แบบว่าอยู่เมืองนอกเลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบ feel ธรรมชาติแบบนี้นะคะ มาเที่ยวได้หรือว่าพาพาแฟนฝรั่งมาเที่ยวได้เลยนะคะ รับรองว่าชอบแน่นอน ข้างบนจะเป็นร้านอาหารนะคะ แต่เขาปิดปรับปรุง อยู่ตรงนี้เราก็เห็นวิวเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นร้านอาหาร เครื่องดื่มองุ่น มุมสูง สวัสดีค่ะ แอดมินแก้วนะคะ วันนี้มาในหัวข้อ ถ้าคุณอยากเดินสายฝอนะคะ อย่ากังวลสิ่งเหล่านี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ อายุถามมาเยอะมาก อายุห้าสิบ อายุหกสิบ อายุเนี่ย เท่านี้เท่านั้น หาแฟนได้ไหม หาได้หมดค่ะ ถ้าใจเราอยากจะเอานะคะ อ่ะ รูปร่างหน้าตา นะ เนี่ย แอร์ขาหนูไม่สวย หนูแบบอ้วน หนูอย่างงู้นอย่างงี้ ไม่ต้องสนใจนะคะนะ แล้วสุดท้ายมาฟังนะ อ่ะ ต่อไปสีผิว แอดค่ะ ทำไม คนที่ได้แฟนฝรั่งเนี่ย เอ่อ ต้องผิวสีแทนหรอ ต้อง ต้องผิวคล้ำหรอ หรือว่า เออ หนูผิวขาว หนูหาไม่ได้แน่เลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องสนใจนะคะ เลิกกังวลกับสิ่งนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปอาชีพนะ บางคน อ่ะ บอกว่า เออ เป็นสาวบ้าเนาะ หรือว่าบางคน เอ่อ อาชีพแบบชาวนา อะไรอย่างเงี้ย อาชีพที่แบบมันไม่ได้แบบรู้สึก รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า อะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกอาชีพมีคุณค่าค่ะนะ หรือตกงาน แม้กระทั่งตกงานเองนะคะ ก็ทดไว้ก่อน เออ อย่าไปสนใจว่า เอ๊ะ กังวลมากเลยจะเดินสายฝอได้หรือเปล่า อาชีพไม่เกี่ยวนะคะ อ่ะ ฐานะ ไอ้ค่ะ หนูแบบ หนูไม่ได้รวยอ่ะ หนูไม่ ไม่ได้แบบว่าเป็นสาวไฮโซอะไร หรือว่าหนูการเงินก็ไม่ดี ไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะ ฝรั่งเขา คือยังไง ทำไมคุณต้องคิดตรงนั้น ฝรั่งเขาจะมาหาผู้หญิงเลี้ยงเหรอคะ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะนะ ดังนั้น อ่ะ อย่ากังวลเรื่อง อ่า สถานภาพการเงินเนาะ แล้วก็ภาษาใช่ไหมคะ เออ อันนี้ก็น่ากังวลอยู่นะ แต่ว่าตัดมันไปค่ะนะ เพราะแอชเชื่อว่าทุกคนมีการศึกษาพื้นฐานนะ มสาม มหก เออ ปวช ปวส เนี่ย มันได้เรียนอยู่แล้วแหละภาษาอังกฤษนะ เออ หรือถ้าแบบไม่ได้จริงๆ เราพร้อมที่จะเรียนรู้ไหมคะ อ่า ดังนั้นภาษาก็ไม่ต้องกังวลสิ่งนี้นะ รักที่จะเดินสายฝอเนี่ย ทั้งหมดที่พูดมาเนาะ เป็นหลักๆที่แอดเจอว่า เอ่อ กังวล กลัว จะได้แฟนฝรั่งไหม ถ้าจะเดินสายฝอนะคะนะ เลิกกังวลนะคะ แล้วก็ถามใจตัวเองว่า อยากได้ไหมล่ะแฟนฝรั่งแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ดูว่า เอ่อ ทำไม ถามตัวเองว่าทำไมอยากได้ใช่ไหมเออพอเรารู้ตัวเองพอ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนา มันมีหลายอย่างที่พัฒนานะ ทั้งหมดที่ให้เลิกกังวลเนี่ย เอามาพัฒนา มาเดินสายฝอนี่แหละ เดินสายฝอไปด้วยพัฒนาในจุดที่เรากังวลไปด้วยนะคะ ได้แฟนทุกคนเชื่อแอนนะคะ ถ้าใครไม่มั่นใจอยากมีที่ปรึกษากลัวสแกมเมอร์ หรือว่าไม่รู้จะหาที่ไหนนะคะ ทักไลน์แอดมินแก้วมานะคะ ยินดีดูแลทุกคนนะคะ ขอให้ไปทานข้าวกับวิวสวยๆไร่องุ่นต่อนะคะสวัสดีค่ะ